สวัสดีครับ ชัยสิน เทรดดิ้ง แอนด์ เอนจิเนียริ่ง นะครับ แปดดาวครับ วันนี้เรามาติด ออนกริด ห้า กิโลวัตต์ ทีเฟสนะครับ แผงเราเดี๋ยวปีนพาปีนขึ้นไปดูนะครับ อ่ะ LONGi ห้าร้อยห้าสิบห้า วัตต์นะครับ request มา สิบสอง แผงนะครับ ตอนนี้ แผงเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ground plate นะฮะ เห็นไหมเอ่ย mid clamp end clamp นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงสี่สิบหกนาทีก็จะมีเงาบางส่วนมาเริ่มบังนะครับ แดดเริ่มตกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน เราติดอินเวอร์เตอร์ยังไง อินเวอร์เตอร์เราก็นี่นะครับ ห้า เค ที แอล เห็นไหมเอ่ย จึง เอ็ม หนึ่ง นะครับ เป็น T-phase นะครับ อันนี้ฝั่ง เอ ซี นะครับ ภาค เอ ซี T-phase นะครับ Surge Breaker เอ ซี Smart Power นะครับ ข้างบนก็จะเป็น Fuse Breaker Surge นะครับ อันนี้ string ที่หนึ่งนะครับ หกแผง พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ดึงสายนะครับ ก็ท่อเราเป็นฝั่ง ดี ซี เป็น ไอ เอ็ม ซี นะครับ เดินทั่วไปด้านนอกนะครับ ฝั่ง เอ ซี เราเป็น พี วี ซี มาแล้วนะครับ ก็สนใจระบบโซล่านะครับ อย่าลืมปรึกษาเรานะครับ ปรึกษาได้ ถามได้นะครับ อยากติดงบประมาณต้องเท่าไหร่อะไรไงติดต่อได้นะครับ ศูนย์เก้าเก้า ครับ สามห้าสาม หกเก้าสี่ห้า นะครับ สวัสดีครับ